เนื่องจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดของคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ลงไปแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ไม่น่าจะใช่ลิขสิทธิ์เพียงอย่างเดียว มันทำให้คลิปของเราไม่มีเสียง ซึ่งบอกได้เลยว่าคลิปที่เราลงไปอะเสียงคือตลกมากๆทุกคน คือเราแบบเหมือนเราไม่เคยเล่นเกมนี้ด้วย แล้วตอนแรกเราคิดว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแบบประมาณว่าเราเป็นผู้โดยสารขึ้นไปแล้วก็เหตุการณ์นู่นนี่นั่น แต่มันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไปเป็นเหมือนแอร์ค่ะ เราไปเป็นแอร์ให้กับสายการบินนะคะ ก็คือโอเค อันเนี้ยเราจะเรามาอธิบายตั้งแต่ตรงนี้เลยกัน เพราะว่าคลิปที่แล้วน่าเสียดายมากที่ไม่มีเสียงนะคะ คือแบบอุ๊ย โอ้โห จะไปกินหัวใครคะนะ ค่ะ อันนี้ก็คือชุดเนาะ ชุดของเราก็คือสามารถมาซื้อได้ แต่ว่าตังเราตอนนี้ไม่ควรแก่ค่าแก่การซื้อ ตอนนี้ไม่ควรซื้อนะคะ ตอนนี้มีสิ่งเดียวที่เราทำได้คือ เราต้องไปสร้างเที่ยวบินค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจากคลิปที่แล้วเราได้ทำการซื้อเครื่องบินลำนี้มาแล้วนะคะ CRJ 200 เพราะว่าโหจะเสียดายมากทุกคนเสียดายจริงๆที่แบบคลิปที่แล้วมันไม่มีเสียง ไม่เป็นไรอะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะทุกคน เราจะไปนครนิวยอร์กนะคะ ไปได้ที่เดียวค่ะ ที่อื่นเงินไม่พอ <laughs> อันนี้ก็เท่านี้นะคะ ยืนยันเลย โอเค อันนี้ก็อันเหมือนเดิมนะคะ ประตู 6 เราต้องไปที่ประตู 6 ทุกอย่างจะรีเซ็ตใหม่นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วคือมันไม่มีเสียงอ่ะ เสียดายมาก แต่คลิปนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคะ เสียง ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะเกมนี้มันมีลิขสิทธิ์ เอ๋ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไปเราไปที่ประตูคนเราเลย แล้วทำไมผู้ชมไม่ยอมบอก ทำไมทุกคนไม่บอกฉันว่าฉันเลยแล้ว โอเค เข้าไปเลย ให้คนเริ่มขึ้นเครื่องมาได้เลยนะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นผู้โดยสาร อ้าว มาแล้วนี่ไง ผู้โดยสารของเราก็นี่กำลังขึ้นเครื่องนะคะ อันนี้ก็คือเครื่องบินของเราเนอะที่เรา อุ้ย โอ้โห ตกใจ ตกใจหมด อุ้ย ตกใจหมด ทำตัวนะ ดูทำตัวนะ โอเค ปิดก่อน ตอนนี้ผู้โดยสารก็มานั่งแล้ว เราก็ต้องทำตามที่มันอยู่บนหัวไหน นี่ อะไร อะไรบนเนาะ อ๋อ โห หน้า อุ๊ย เป็นอะไรอ่ะ เป็นตากล้อง เป็นอะไร ไปถ่ายทำหนังเหรอ กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัย ทำหน้ามันทำไมวะ คนนี้ เล่นโทรศัพท์เหรอ อ๋อ โอเค <laughs> โอ๊ย นี่ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเหรอเจ๊ คนนี้ก็ไปกินอะไรมาปากมอมแมมเนี่ย แล้วก็มาปิด ปิดอันนี้ ปิด ปิด ปิดให้หมด โอเค โอเค ปิด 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 ลืมบอกไปนะคะว่าเครื่องบินลำนี้มีที่นั่ง 16 ที่นั่งเลยนะ คราวที่แล้ว อ้าว เจคนนี้อีกแล้ว อย่าเอนค่ะ ตั้งตรง เดี๋ยวหน้าทิ่มนะคะ โอเค ปลอดภัยหายห่วง ปิดได้ ไปเราเริ่มไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน 16 ที่นั่งนะคะ เวลาจากประสบการณ์เมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ก็คือมันจะมีหลายสถานการณ์มาก แต่ว่าเดี๋ยวเราไปนั่งก่อน <laughs> เดี๋ยวเครื่องไม่ได้ออก มันจะมีหลายสถานการณ์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เครื่องบินของเราอ่ะ มันตกไปในแม่น้ำ หรือว่ามันตกไปกลางเกาะ แล้วเครื่องบินระเบิดตุ้มตามมีไฟอะไรมากมายก่ายกองเยอะแยะไปหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ หรือว่าผู้โดยสารของเราอ่ะ ป่วยใดๆก็ตามนะคะ ซึ่งจากคลิปที่แล้วที่ไม่มีเสียงนั้น คือเราก็ได้ทำการบ่นคนที่ลุกขึ้นมา ซึ่งเราก็ ไม่ได้อ่านข้อความให้ดีค่ะว่าเขาเป็นคุณหมอ ก็คือเราขอความช่วยเหลือจากคนในลำเนาะว่ามีใครเป็นหมอไหม เพราะว่าบนอากาศมันคงไม่มีหมอบินขึ้นมาได้นะคะ เราก็เลยโอเคในลำเนี้ยมีใครมีหมอไหมก็มาช่วยกันอะไรอย่างงี้ เราก็ไปบ่นใส่เขาลุกทำไมคะผู้โดยสาร ลืมไปว่าเขาเป็นหมอเขามาช่วยคน เนี่ยเราก็จะมีตู้โทรศัพท์อันนี้ด้วยนะคะ โทรแจ้งใครใดใดๆก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีอีกหลายเหตุการณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารดื้ออยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมา เราก็ตกใจมาก คือสิ่งที่เราทำคืออะไร สิ่งที่เราทำคือการจับผู้โดยสารไปนั่งกับที่แล้ว เอาสกอตเทปพันผู้โดยสาร หลังจากเครื่องจอดได้แบบปลอดภัยแล้ว ก็มีเจ้าหน้าที่มาพาตัวผู้โดยสารไปอย่างกับผู้ต้องหาทุกคน คืองงมาก แต่ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี จริงๆตอนนี้น่าจะมีอะไรนะ มันจะมีคน เนี่ย เพิ่มเติม คือมี2ห้องน้ำ2ห้องนะ เผื่อคนสงสัยว่าห้องน้ำเป็นไง นี่ห้องน้ำเป็นอย่างนี้ โอ้ย ขอโทษค่ะ ปิดกัน มันเข้าไม่ได้นะ จริงๆถ้าเข้าได้จะดีมาก อะไร โห หน้าแบบ <laughs> เบื่อโลกเหรอ เราจะให้ดู อันนี้คือสนามบินของเรา คือตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะ คือยังไม่ขึ้นเลย จริงๆมันมีการปรับสีด้วยนะคะ ปรับสีพวกสีเครื่อง ปรับแต่งอะค่ะ มีด้วย แล้วก็ในตัวรถเนี่ยจะมีที่ control เอ้ย control อะไร <laughs> control นะคะ แบบสีแสงในรถ หรือว่าเสียงเพลงอะไรเงี้ย อันนี้คือฝนตกทุกการบินเลยนะ บินกี่รอบก็ตกทุกรอบนะคะ <laughs> ตกทุกรอบแล้วตกไม่ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าด้วยอะ ตกแค่ตรงลำอะ <laughs> ตรงอื่นไม่ตก หวังว่าคลิปนี้จะมีเสียงนะ จริง หวังว่าคลิปนี้จะมีเสียง เศร้ามาก คลิปที่แล้วไม่มีเสียง ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากเครื่องบินลงจอดจะเป็นแบบใด โอเค เราต้องไปเสิร์ฟอาหารแล้วทุกคน ดึงตะกร้ารถเข็นออกมาเลย แล้วเรา โอ้โห ตังทั้งนั้นทุกคน ค่ะ แล้วก็เลนะคะ ทำไม เลถึงกลายเป็นเงินเนาะ เงิน มันต้องเป็น เอ๊ะ ช่างมันเถอะ ให้ได้ตังก็พอ เอาเมื่อกี้เอาอะไร เอาน้ำ อ๋อ ไม่ใช่ เอาสไปซ์นะคะ สีมันก็คือกันเหลือเกิน เอ้ย เสียงเป็นไร ขอโทษค่ะ ลืมกด เอาไปดิ อุ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> เอาไปค่ะ เอาไป แล้วก็อันนี้เอาโคลา ไม่ เอาเป๊ปซี่ กินเป๊ปซี่ตรงนี้อย่าตดอย่าเลอนะคะ เอาเงินไป แล้วก็กาแฟ คุณยายกินกาแฟเดี๋ยว อ๋อ ไม่อยากหลับ ไม่อยากนอนใช่ไหม โอเค โอเค อันนี้กินถั่วลิสงนะคะ อุ๊ย ทำไมทาแก้มงั้นน่ะ ก็ แล้วแต่ผู้โดยสาร สไปซ์ค่ะ สงสัยทำไมสไปซ์สีเขียว น้ำค่ะ เอาไปค่ะ โห หน้าดูแบบไม่ไหวแล้วอะนะ <laughs> ป่วยปะคะเนี่ย ป่วยบอกได้นะคะ โอ้ คนนี้ก็เบื่อโลกเนาะ โอ้ ดูเบื่อโลกอะ ถั่วลิสง อุ๊ย ทรงผมมีสไตล์มาก เอาสไปซ์ใช่ไหมคะ เอ้ย คุณพี่เคยขึ้นแล้วปะเนี่ย จำได้เนี่ย คราวที่แล้วดื้อใช่เปล่า เดี๋ยว นัดมิกนะคะ แล้วก็ เฮ้ย พี่คนนี้เคยเป็นหมอปะ อันนี้คือไปเปลี่ยนทรงผมกับเสื้อผ้ามา แล้วก็ตากแดดนิดหน่อย คนนี้เคยเป็นหมอในคราวที่แล้วที่เราเคยเล่นนะคะ อุ๊ย ราบรื่น บอกเลยหลังจากนี้ เราจะต้องเก็บขยะนะคะ นี่ เราได้ทำการเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรวบรวมขยะ เนี่ยมันจะมี อุ๊ย มันจะมีล่องเรือเพลง อะไรคือล่องเรือเพลง อ๋อ มันคือล่องเรือลำนี้ อันนี้มันเรือเหรอ อันนี้มันอาจจะเป็นคำศัพท์เฉพาะ โอเค เนี่ยแล้วก็จะมีรวบรวมขยะนะ เราไปดูดีกว่า นี่เรียบร้อย นี่ขยะ ต้องเก็บให้ทัน ต้องเก็บให้ทัน คราวที่แล้วเก็บไม่ทันทุกคน เครื่องจอดก่อน ต้องเก็บ ต้องเก็บ เก็บให้ทัน เก็บให้ทัน เก็บ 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 เก็บขยะ มีใครอีก มีใครอีก กินเยอะก็เก็บเยอะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อเงินเราทำได้ โอเค ตอนนี้เราจะรอจนกว่า ตัวเกมจะแจ้งให้นั่งนะ เพราะเราไม่ชอบนั่ง นี่ไง ไม่ได้นั่งแล้ววันนี้ คาดเข็มขัดด้วยค่ะ เอาขึ้นด้วยค่ะ อย่าเอนหลังค่ะ ขอร้อง เครื่องกำลังจะลง คาดเข็มขัด แล้วก็ โอเค มีใครอีก คาดเข็มขัด ผู้กำกับใดๆ โอ๊ย ทำไมทุกคนไม่ชอบคาดเข็มขัด คาดเข็มขัดค่ะ อ่ะ วาร์ปเลยค่ะ นั่งที่ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเครื่องก็น่าจะลงแล้วนะ จริงๆมันมีหลายสถานการณ์มาก แต่เรามาลุ้นกันว่าสถานการณ์ที่เราจะเจอมันคืออะไร โอ้ยพูดอีกทีก็เสียดาย พูดกี่ทีกี่ทีก็เสียดาย คลิปก่อนหน้านี้ โอ้ยไม่น่าแบบ ไม่น่าไม่มีเสียงเลยทุกคน ถ้าคลิปนี้ไม่มีเสียงอีกแสดงว่าเป็นที่เกมแล้วนะ <laughs> หรืออะไรยังไง ใครรู้ก็ช่วยบอกจีหน่อยดู นี่ลงแล้วเรียบร้อย โอ้ทำไมมันห่างกันจังไอ้ตึกอะ อู้ว้าวว้าวว้าว มีคันตามหลังเรามาด้วยเหรอ หรือไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นไฟ เหมือนแบบ เหมือนไปเครื่องบินจริงๆเลย แต่ว่าข้างๆนี่ปกติถ้าสนามบินนี่จะมีต้นไม้เต็มไปหมด แต่นี้ไม่มี นี่เอาละทุกคนอยากดู อ๋อดูไม่ได้เราติดหนึบอยู่ที่ตูด ติดหนึบกับเก้าอี้ โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 6:05 น.และเป็นวันเสาร์ด้วยนะคะ คือ อุ๊ย เพิ่งเห็น นี่ โอ้โห หน้าตาคนขับของเราเป็นผู้หญิงทั้งคู่นะ อันนี้คือยังไม่ได้มาดูคนขับเลยนะคะ ผู้หญิงทั้งคู่นะ โอเค จะใกล้ถึงแล้วทุกคน คืออันนี้ปลอดภัย ปลอดภัย โอเค ปลอดภัย อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงคลิปที่แล้วจัง พูดถึงคลิปที่แล้วล้านรอบนะคะ วันนี้บอกเลย คลิปที่แล้วแบบ คือด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์ในการเล่นอันนี้ด้วย แบบเป็นเกมที่กดเข้ามาเล่นโดยที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วก็ตื่นเต้นอะแบบไม่เหมือนที่คิดเอาไว้ แล้วก็ว้าวอะไรเงี้ยเสียดายจัง นี่คนโบก คนโบก คนโบก มาจอดครับ มาจอดครับ มาจอด เอ๊ะ เครื่องบินมันเตี้ยหรือเปล่านะ มันจะขึ้นได้ไหมนะ อ๋อ นี่ เฮ้ยแต่มันดูไม่น่าจะ โอเค เราเตรียมตัวดีกว่า เตรียมตัวในการ ไหน โอเค ครบนะครับ ไม่มีใครกระโดด กระโดดก็ไม่สนนะครับ บอกเลย happy happy แล้วให้ตังค์เยอะๆนะครับผู้โดยสาร ไปกันโลด ขอบคุณที่ให้บริการ เอ้ย ไม่ใช่ดิ <laughs> ขอบคุณที่ใช้บริการครับ คนนี้โคตรเท่อะโคตรเท่อะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 ลืมของหรือเปล่าครับ มีใครลืมของไหมครับ ไม่มีเนอะโอเค ไม่มีใครลืมของนะครับ ลืมก็ไม่เอาไปให้นะครับ เย่คุณทำได้ออกมาเหอะ ไปได้แล้วมั้งคุณคนขับ อุ้ยแลบลิ้นใส่ด้วยไปนะหนีนะ หนีแล้วนะไม่สนละเด้อ เย้ flight แรกเป็นไปได้ด้วยดีทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่แบบน่าตกใจเลยสักนิด เฮ้ยไม่ได้ตังค์ด้วยเหรอ ตกใจ อันหาหรือได้แล้ว เฮ้ยยังไม่ได้ตังค์เลย <laughs> เสียใจว่ะ เสียใจว่าทำไมไม่มีตังค์อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมไม่มีตังค์อ่ะ ทำไม ไม่จริง เศร้าอ่ะ ทำไมไม่หรือให้มาแล้วทุกคน ให้เรายังไม่ให้เลย ฮึบ ฮึบทำไมไม่ให้ ฮะ ฮะ บินอยู่เหรอ บินเหรอ หืม บินตอนไหนลงแล้วนี่ ฉันลืมทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอาจริง เมื่อกี้ลงเกตไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ฉันนึกว่าเสร็จแล้วไม่ปกติมันเสร็จแล้วไง 4ปะ เอาไม่ใช่ข้างๆ4หรอ ประตูไหนเปิดอะ6เหรอ6อันนี้ปะ อันนี้ปะฝั่งนี้ปะ6เออ เอาไม่ใช่เสร็จแล้วเหรอเมื่อกี้ ปกติมันรับเงินแล้วก็เสร็จเลยไม่ใช่หรอ อะไรวะงง เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเนี่ย โอเคเหมือนจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ อะไร การผจญภัยอีกครั้งจบลงแล้ว อะไรอ่ะทำไมถึงทำไมหรอเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เอ้าจบแล้วไม่ใช่หรอ ต้องทำยังไงอะทุก แล้วทำไงต่ออะ เอ้า งงอะดิ เออ อะไรช่องเก็บของ เปิดอ๋อ อ๋อไหน ไหนอะ อ๋อ โอ้ย มันต้องเปิดให้หมดโอเคโอเค โอเคโอเค รู้ความผิดพลาดแล้วจ้ะ ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าโอเคไปไป ไปออกผจญภัยขอให้มีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้าง
ฟรุตก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าอย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบาย